อ้าวพี่ลี่สวัสดีคร
อ้าวสวัสัดีม่อน
บ เป็นไงบ้างพี่ลี่ต้นเดือนแบบนี้ออเดอร์ใน Shopee ปังไหม
อือหือก็แบบเรื่อยๆเลยม่อนเพราะว่าตอนเนี้ยเหมือนกับทั้งยอดขายทั้งยอดเข้าชมเนี่ยมันคงที่มากเลยพี่อยากเพิ่มยอดขายนะแต่ว่าเครื่องมือการตลาดของ Shopee เนี่ยมันมีเยอะพี่เลือกใช้ไม่ถูกเลย
อืมตอนนี้ต้องบอกเลยครับพี่ลี่ Shopee เขามีฟังก์ชันใหม่มา เรียกว่าส่วนแนะนำเครื่องมือทางการตลาดในหน้า Marketing Centre อะครับพี่ลี่
อ๋อมันเพิ่งมาเลยเหรอแล้วมันแบบจะช่วยร้านพี่ได้ตรงจุดไหมอะ
โอ้ตรงจุดแน่นอนครับผม เพราะว่าเนี้ย Shopee เขาจะจับจากระบบหลังบ้านของพี่ลี่เลย ว่าร้านของพี่ลี่ตอนเนี้ยประสบพบเจอกับปัญหาอะไรอยู่อ่ะพี่ลี่ลองเข้าไปใน Marketing Centre เลยฮะ
โอเค
นี่ไงของพี่ลี่เขาบอกว่ายอดขายกับยอดออเดอร์เนี่ยค่อนข้างต่ำในช่วงเวลาที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเขาเลยแนะนำพี่ สาม ฟีเจอร์ โปรโมชั่นส่วนลด โค้ดส่วนลด แล้วก็ follow price นั่นเองอ่ะ
อืม
โดยอย่างเช่นถ้าเป็นตัว follow price ใช่ไหมพี่ลี่ มันก็เป็นการเปลี่ยนผู้ชมกับผู้ซื้อเนี่ยให้เขามาเป็นผู้ติดตามร้านค้าของเรา เพื่อเป็นการเพิ่มฐานลูกค้าให้กับร้านเราด้วย รวมไปถึงเวลาที่พี่มีการทำ Shopee Live หรือ Shopee Feed เนี่ยเขาก็จะได้รับการแจ้งเตือนมาด้วยนั่นเองครับ ส่วนโปรโมชั่นส่วนลดกับโค้ดส่วนลดเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ทำแล้วเนี่ยจะทำให้ลูกค้าเนี่ยช่วยดึงดูดเข้ามาได้มากขึ้น ด้วยความการทำแบบโปรโมชั่นเนาะส่วนลดราคาต่างๆ
อืม
ก็จะเป็นการเพิ่มยอดขายกับร้านพี่ลีมากขึ้นนั่นเองครับ
อืมแบบนี้ก็ง่ายขึ้นเยอะเลยเนาะพอมีส่วนแนะนำเครื่องมือการตลาดเข้ามาแล้วเนี่ยร้านค้าก็เลือกได้ง่ายเลย
ถูกต้องแล้วครับพี่ลี่ แต่ตอนนี้ใกล้แคมเปญสี่สี่แล้วเนาะพี่ลี่
อืม
น้องยังไม่ได้เสนอสินค้าเข้าแคมเปญสักตัวเลยอะ
อ้าวทำไมอ่ะเดี๋ยวไม่ทันนะ
ก็เวลาเสนอสินค้าพี่มันทำได้แค่ทีละตัว มันลดสินค้าในร้านน้องมีเยอะมากเลยอะแล้วก็แบบไหนจะเงื่อนไขต่างๆนานาอีกโอ้ยไม่ไหวพี่ตัวเดียวก็จะแย่อยู่แล้ว
อ่าแสดงว่าม่อนยังไม่อัปเดตนะ เพราะว่าตอนเนี้ย Shopee มีการเพิ่ม Article ใหม่นะครับ ในเรื่องของแท็บอัปโหลดรายการสินค้าขึ้นแคมเปญแบบเป็นชุดแล้ว โดยที่เรานะครับทำการดาวน์โหลด
อืม
template ลงมา แล้วก็ใส่รายการสินค้าที่ต้องการ แล้วก็ใส่ข้อมูลส่วนลด แล้วก็อัปโหลดขึ้นระบบได้เลย เป็นชุดไปเลยนะครับ ไม่ต้องอัปโหลดทีละรายการอีกต่อไป ก็เรียกได้ว่าประหยัดเวลาขึ้นเยอะเลย ส่วนในเรื่องเงื่อนไขนะพี่ขอแนะนำอย่างนี้ละกัน ก่อนจะนำเสนอทุกแคมเปญนะครับ มันจะมีส่วนที่เป็นเงื่อนไขอยู่ เราต้องอ่านทำความเข้าใจก่อนเนาะแต่ถ้ายังอ่านไม่เคลียร์นะครับ ตอนนี้ Shopee ก็มี Article ที่อธิบายถึงเงื่อนไขทุกๆเงื่อนไขเลย ทั้งเงื่อนไขของร้านค้า และก็เงื่อนไขของสินค้านะครับ สามารถแวะเข้าไปอ่านที่ Seller Education Hub ได้เลย
โอ้โหปังไม่ไหวพี่ลี่แบบนี้วันนี้เดี๋ยวกลับไปต้องรีบเสนอสินค้าเข้าทั้งร้านเลยเดี๋ยวตามเขาไม่ทันพี่ลี่ขายไม่ได้กันพอดี
อืม อ่า อ่าแต่ก่อนจะกลับพี่ขอความช่วยเหลือนิดนึง
หืม ยังไงพี่ลี่
เมื่อกี้พี่ลองสร้างโค้ดส่วนลดเนาะตามที่ Marketing Centre เขาแนะนำแต่ว่าพอพี่ใส่ข้อมูลส่วนลดไปปุ๊บนี่ขึ้นตัวแดงเลยร้านพี่มีปัญหาอะไรปะเนี่ย
อืม อ่าไม่เป็นปัญหาครับพี่ลี่ มันแค่เป็นการแจ้งเตือนพี่เฉยๆว่าโค้ดส่วนลดที่พี่ทำตอนนี้มันอาจจะไม่ปกติอยู่
อืม
เพราะว่าที่น้องดูนะพี่ พี่ให้ส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมลดสูงสุด สอง บาท แต่ต้องซื้อขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท ซึ่งถ้าน้องคำนวณแบบนี้นะ
อืม
ติ๊กตอกติ๊กตอก สามเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อย มันก็คือ สาม บาทจริงไหมพี่ลี่อ่าแต่ว่าพี่ลี่ตั้งไว้
อ่าใช่
สอง บาท เพราะฉะนั้นมันเลยรู้สึกว่าไม่ค่อยสมเหตุสมผลกันเท่าไหร่
อืม
ระบบก็เลยมีการแจ้งเตือนมา เพื่อที่จะให้โค้ดส่วนลดตัวนี้ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเอง เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราทำโค้ดส่วนลดไปแล้วไม่มีคนมาเก็บโค้ดไม่มีคนใช้โค้ดแบบนี้พี่ลี่
อืม
มันก็ทำให้เราขายสินค้าไม่ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นมันเลยมีระบบแจ้งเตือนเพื่อให้โค้ดส่วนลดของพี่เนี่ย มีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองครับ
อืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วก็ตกใจเลยนึกว่ามีปัญหาอะไรร้านค้าที่แบบทำอะไรไม่ได้แล้วหรือเป้ล่า
โอ ไม่มีเลยพี่ลี่แต่ตอนเนี้ยน้องเนี่ยเจอปัญหาแล้วพี่ลี่
เอาทำไมอ่ะเจอปัญหาอะไร
โหก็แบบไม่รู้ว่าเหมือนมีคนมาซื้อของอะเป็นช็อปอะพี่ลี่
อือหือ
แต่ว่าเขามาให้เรตติ้งน้องแค่หนึ่งดาวอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีสั่งแล้วก็ยกเลิกสินค้าบ้าง
อืม
บ้างก็แบบมาสั่งแล้วก็ไม่จ่ายเงินก็มีพี่ลี่ไม่รู้ใครมาแกล้งหรือว่าอืมพี่ลี่แกล้งน้องปะเนี่ย
เฮ้ย บ้าไม่มีไม่ใช่ถึงพี่อยากจะแกล้งม่อนนะแต่ว่าพี่ก็แกล้งม่อนไม่ได้แล้วตอนเนี้ยเพราะว่า Shopee มีนโยบายใหม่ออกมาเป็นนโยบายขัดขวางการแข่งขันทางการค้านะครับหรือว่า anti competitive behavior นั่นเอง
อืมมันคืออะไรอะครับพี่ลี่ไม่เคยได้ยินเลย
อ่าหลักๆนะครับมันก็คือนโยบายที่ป้องกันพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของร้านค้าเนี่ยแหละกรณีหลักๆนะครับก็คือพฤติกรรมที่ร้านค้าทำการสั่งซื้อสินค้าของอีกร้านหนึ่งหรือร้านคู่แข่งนะครับจำนวนเยอะๆแล้วไม่ชำระเงินทำให้ตอนนี้ร้านคู่แข่งเนี่ยเสียโอกาสทางการขายไปเลยและอีกกรณีหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือการสั่งซื้อสินค้าของอีกร้านหนึ่งเพื่อที่จะเขียนรีวิวสร้างความเสียหายหรือว่าให้คะแนนน้อยๆแบบพี่ม่อนเจอเลย
โอ้ยแบบนี้ก็เรียกว่า safe ขึ้นเยอะเลยสิครับพี่ลี่แสดงว่าหนึ่งดาวที่น้องได้มานี่ <laughs> เฮ้ส่งของช้าเองหรือเปล่าวะ
อืมไม่ได้นะม่อนเราต้องส่งของให้ถูกต้องแล้วก็ตรงตามเวลาที่ Shopee กำหนดด้วยจะได้ได้คะแนนเยอะๆเนาะ
อืมได้เลยครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็มีเรื่องราวอัปเดตข่าวสารสำหรับผู้ขายหลากหลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับทั้งในเรื่องของส่วนแนะนำเครื่องมือการตลาดในหน้า Marketing Centre นะครับและก็เรื่องของการอัปโหลดรายการสินค้าแบบเป็นชุดเข้าแคมเปญนะครับซึ่งแต่ละเรื่องนะครับก็เป็นเครื่องมือที่สำคัญทั้งนั้นเลยในการสร้างยอดขายให้กับร้านค้าเนาะ
อุ้ยได้เวลาแล้วครับพี่ลี่เดี๋ยวน้องต้องขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะครับส่วนในฝั่งของผู้ขายนะครับถ้าสมมุติว่าท่านใดมีปัญหาหรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องราวที่เราอัปเดตในวันนี้นะครับก็สามารถทิ้งคำถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมีทีมงานนะครับมาคอยให้คำตอบทุกท่านเองรวมไปถึงอย่าลืมที่จะกดติดตามช่อง
อืม
Shopee University ของเราด้วยนะครับและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆที่เรามาอัปเดตให้กับทุกท่านด้วยครับ
และวันนี้นะครับเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน Shopee Education News ในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ